1
นะ นู่นนะครับ ตรงเสาไฟฟ้า แล้วเพื่อนมาดูตรงนี้เอาว่ามัน กี่เมตร100 เมตรอย่างที่ผมบอกไหม เนี่ยเอ็น spool หนึ่งเหลือแค่นี้
1
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาวันนี้ ช่อง Fishing by Style WS ก็ จะมา test ให้เพื่อนๆอีกตัวครับคือ Shimano TR 200แต่ตัวนี้เป็น100นะครับ 100G ลื่นมาก ติดหน่วงแม่เหล็กแล้วซึ่งจริงๆคอน spool ตัวนี้ปรับ ไม่ค่อยหนืดแล้วครับที่เพื่อนๆส่งมามันปรับยังไงก็ไม่หนืดแต่มันไม่คอนนะครับมันแค่ไม่คอน ปล่อยสายตกนี่คือฟู่เลยนะ เนี่ยลื่น ลื่นมาก ตัวนี้ สายใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวหลังจากติดหน่วงแม่เหล็กแล้ว จะมาเทสกัน ว่ามันฟู่ไหม ซึ่ง คอน spool นี้ไม่ได้ปรับช่วยเลย ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้มี test อยู่หลายตัวนะครับแต่ตอนนี้เอามา2ตัวคือตัวนู้นวีว่าตัวนึง เป็นรอกราคาประหยัดนะครับตัวนั้น วีว่าตัวนั้นรู้สึกว่าจะปรับ คอน spool ได้ฝั่งเดียว เพื่อนๆน่าจะตี ฟู่ครับทีนี้ก็เลยอยากให้เสริม หน่วงแม่เหล็กให้ด้วยผมก็เลยติดให้2 เม็ดเพราะจริงๆแล้ววีว่ามันจะมีหน่วงเม็ดลาอยู่แล้วครับ2ตัวมันก็จะคุมฟู่ได้ ในระดับหนึ่ง แต่ถ้ามือใหม่ก็ยังตีฟู่อยู่ เป็นปกติครับ คนเรามันก็ต้อง เริ่มก่อน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป มีอะไร ใหม่ๆดีๆผมก็จะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่หัดตก ซึ่งตัวนี้เป็น TR 100นะครับ TR 100ใส่สายมาพอดีเลยนะ เดี๋ยวจะมาเทส ให้ดูว่ามันตียังไง ตีได้ไม่ได้ฟู่ไม่ฟู่โดยไม่ต้องใช้นิ้วเกลี่ยสายนิ้วเลีย spool เลย อ่ะ ลองเทสเบาๆก่อน โห ดูครับเพื่อน ไม่ต้องไปดูที่ตกอะดูนะ เหลือแค่นี้ ประมาณ100 เมตร กับคัน7 ฟุตนะครับ ตัวนี้เป็นคัน Browning Marine Park นะครับเป็นคันรุ่นเก่านะครับตัวนี้ไม่ใช่ รุ่นใหม่ รุ่นเก่า เวท 15-30 ครับ ประมาณ100 เมตรนะครับ เนี่ยเพิ่งสาย เนี่ย
เอ๊ะ ไล่หมาเด้อไล่
อ่ะเอ๊ะ
เย้เฮาจะได้บ่หูบาดเปิ้นบาด
มา ดู ครับต่อครับเมื่อกี้นี่โดน ขัดจังหวะครับพอดี มี เพื่อนบ้าน เขาจะมาเก็บผักพอดีหมามันเห่าต้องไปไล่หมา <laughs> แล้วต่อเลยนะ ก็กลับไม่หวาดไม่ไหวเลยเมื่อกี้นี้เมื่อยเลย อ่ะเดี๋ยวจะตีให้หมดหลอดเลย <laughs> ดูที่มันจะหมดไม่หมด ตกก่อนสายตกก่อนเพื่อน ไม่ได้ฟู่นะแต่ ไม่ได้หยุด สายตกสายตก ก็ประมาณ100 เมตรนะครับเพื่อนกับคัน7 ฟุต แต่ปัญหาอยู่ที่ว่ากอกลับไม่หวาดไม่ไหว เพราะพวกนี้รอบ มันรอบ4ด้วยครับ ถ้ารอบ5รอบ6มันจะเร็ว นี่มันรอบ4ไกลครับ เลยศาลานะครับร้อยกว่าเมตรเกือบหมดสปูล เดี๋ยวเพื่อนๆว่าเอ๊ะมันตีได้100 เมตรจริงหรือเปล่า เพราะว่าในกล้องวิดีโอผมมันเป็นวิดีโอซูมนะครับมัน ไม่เหมือนพวกเลนส์วายนะครับพวกเลนส์วายนี่ มันจะดูเหมือนไกลออกไปอีกนะครับแต่ของผมมันจะดูเหมือนใกล้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูที่สายแล้วกัน เนี่ย ตัวนี้มันจะใส่ได้อยู่ ประมาณ100 กว่าเมตรนะ อ้าวติดเลย ติดเรือดำน้ำครับ อ้าว ไม่ออกเลยทีนี้ ออกไงเนี่ย ฝังโฟม ซึ่งตอนดึงมาครับดึงมาแล้วมันตวัดมาเกี่ยวกับโฟม อุปสรรค อ่ะเนี่ยถ่ายให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าริมคลองเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ขยะนะมันเป็นเศษผ้า ก็เอามาถมเขื่อนนะ เนี่ย <coughs> พวกเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่ขยะนะครับเพื่อนๆดูมันเป็นเศษผ้าครับเอามาถมขอบเขื่อน เป็นเศษผ้าที่เขาไปขายกันนะมือสองนะ แต่เพื่อนๆบางคน มองดูนึกว่ามันเป็นกองขยะมันไม่ใช่นะครับตรงนี้จริงๆมันเป็นแค่กองผ้าครับกองผ้าที่เขาโละแล้วอ่ะเขาไม่ได้ขายเขาก็เอามาถม ทำแนวกั้นถมขอบเขื่อน ไม่งั้นตลิ่งมันจะพังไป โอ้กอมือให้เลยครับเพื่อน ดันไปติดโฟมอีกตอนเก็บสายมาแล้ว ตะกั่วมัน ดีดมาฝังโฟม อ่ะ อีกรอบนะครับ พอแล้วเมื่อย นู่นนะครับ ตรงเสาไฟฟ้า แล้วเพื่อนมาดูตรงนี้เอาว่ามัน กี่เมตร100 เมตรอย่างที่ผมบอกไหม เนี่ยเอ็น spool หนึ่งเหลือแค่นี้ ถามว่า spool หนึ่งมันใส่ได้เท่าไหร่ เกือบ200 เมตรนะครับเนี่ย ตัวเนี้ย สายน่าจะประมาณ20 ปอนด์ ก็น่าจะประมาณ190 เมตรอะ แต่เขาน่าจะใส่อยู่ประมาณ150 เมตร ก็เนี่ยตีไปเนี่ย เหลือแค่เนี้ย เหลือไม่ถึง20 เมตรนะ ติดเลยเนี่ย เพื่อนๆนึกภาพเอาแล้วกันว่ามันได้100 เมตรไป <laughs> เพราะว่ากล้องผมเลนมันขยายครับมันซูมเข้ามามันแลดูเหมือนใกล้นะครับแต่จริงๆมันไกลมาก ถ้าให้วิ่งวิ่งไปกลับ2 รอบก็เป็นลมแล้วฮะ เนี่ยดูกอครับเพื่อน ซึ่งจริงๆแล้วรอกตัวนี้ผมหยอดน้ำมันทาจาระบีให้ใหม่นะครับ มันถึงได้ลื่นขึ้นเพราะเดิมทีเจ้าของเดิมเขาใช้น้ำมันจักรหยอดถามว่าน้ำมันจักรหยอดมันลื่นไหม มันก็ลื่นนะครับแต่มันผิดประเภท มันใช้คนละประเภทกันครับเพื่อน น้ำมันรอกก็น้ำมันรอกน้ำมันจักรก็น้ำมันจักรนะครับเพื่อน แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ใส่ไป ใส่ได้เหมือนกัน ฉุกเฉินดีกว่าไม่มีน้ำมันครับ ขึ้นชื่อว่าน้ำมันอ่ะ มันก็ดีกว่า ไม่มีน้ำมันถ้าไม่มีน้ำมันเนี่ยใน มันฝืดเนี่ยการเสียดสีเนี่ยมันทำให้ ของเสียหายได้ เนี่ยครับเพื่อน ก็กลับมาแล้ว โอเค ตัวนี้ ไม่ฟู่นะครับผ่าน ต่อไปมาดูวีว่า วีว่าครับตัวนี้ผมติดให้2 เม็ดนะ เพราะว่ามันมีเม็ดลาอยู่ ถ้าติดเยอะเดี๋ยวมันจะตีไม่ออกสำหรับเพื่อนมือใหม่ก็อยากตีแบบไม่ฟู่ ไปได้ไม่ฟู่ แต่ตัวนี้คันสั้นนะครับคัน6 ฟุต คันจิกกับเพื่อน ตัวนี้ก็ลื่น ตามราคานะครับสภาพราคา วีว่าเนี่ยถือว่าใช้ทนใช้คุ้มนะครับราคาก็ มือใหม่หัดเล่นก็ซื้อได้สบายครับ สบายกระเป๋า อ่ะ นู่น เดี๋ยวถ่ายที่สปูลนะถ่ายที่สปูลว่าวิ่งออกยังไง ฟูไม่ฟู อ่ะ ไม่ฟูนะครับ ยังลื่นนะครับเนี่ยยังลื่น เลยจะฟูเลย ตัวนี้ น่าจะอยู่ประมาณ80 เมตรนะเพื่อนตีเมื่อกี้เนี่ย คันมันสั้นนะครับต้องเข้าใจนะครับระหว่างตัวเมื่อกี้กับตัวนี้ คันมันคนละสเปคกัน ตัวนั้นเป็นคันหน้าดินนะครับเพื่อนสายหน้าดินนะ Browning Marine Park เวท 15-30 แล้วมัน7 ฟุต มันเป็นคันหน้าดิน พอมาตีมันก็จะตีได้ดีกว่าคันจิกนะ แล้วคันจิกเนี่ยมันสั้นครับ6 ฟุต เพื่อนต้องเข้าใจนะเอ๊ะทำไมตัวนั้นมันลื่นกว่าเดี๋ยวไปซื้อไม่ใช่ รอกทุกตัวถ้าเกิดเราล้างเราขัดดีๆอ่ะมันก็ลื่น รอกที่ตีไม่ออก ที่มันฝืดเนี่ย เราต้องล้างทุกยี่ห้อครับจะราคาเท่าไหร่ก็ต้องล้าง อ่ะ ทีนี้ดูที่ว่ามันจะได้ไหม90 เมตร อ่ะประมาณนั้นนะครับ80 90ถามว่าทำไมมันถึง80 90เพราะตัวนี้มันมีหน่วงเม็ดลาอยู่นะครับเพื่อน แต่เพื่อนก็อยากให้ตีแบบสบายใจอ่ะ ผมก็เลยติด แม่เหล็กแรงดูดสูงให้2 เมตรถ้าติดเยอะกว่านั้นมันจะตีไม่ออก เพื่อนก็ต้อง เข้าใจนะครับ เพราะหน่วงแม่เหล็กเนี่ย ประสิทธิภาพมัน มันก็ทำงานเหมือนกันกับหน่วงเมลาแหละเพื่อนแต่หน่วงเมลาเนี่ย เวลาสปูลมันหมุนเร็วๆมันก็ดีดออกมาสี มาลาขอบ แรงขึ้น พอสปูลชะลอตัวลงมันก็ลาน้อยลงก็เหมือนกันกับหน่วงแม่เหล็กครับหน่วงแม่เหล็กเวลาสปูลหมุนเร็ว เร็วขึ้น มันก็ทำการหน่วงสปูลมากขึ้น แต่พอสปูลหยุด มันก็ไม่หน่วงปกติ ครับ อ่ะ เดี๋ยวดูข้ามฟากนะ อ่ะอันนี้ผมปล่อยนะเมื่อกี้เนี่ยผมหยุดไม่ทัน นะข้ามฟากเลยนะ60 เมตร ไม่ถึง40 กว่าเมตร40 กว่าเมตร นะครับวันนี้ เทสให้เพื่อนๆดู2ตัวก่อน แก้ปัญหาไป2ตัวเพราะจริงๆมันมีหลายตัวแหละแต่คลิปมันจะยาวเดี๋ยวเพื่อนจะรำคาญเอาเพราะว่ามันจำเป็นต้องทำคลิปส่งให้เพื่อนๆเจ้าของรอกด้วย สำหรับเพื่อนคนไหนสนใจก็ติดต่อตามช่องทางใต้คลิปนะครับผมจะลงรายละเอียดไว้ ใต้คลิป หรืออยากสอบถามเรื่องไหนถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้ ถ้าไม่รู้ก็เดี๋ยวมีคนอื่น ที่รู้ก็มาตอบแทน อ่ะตีด้านข้าง เนี่ยไม่ฟู่ครับ นี่ก็ได้ครับเนี่ย25-30 เมตร ประมาณนั้น เกือบ30 เมตร มันทำให้ตีง่ายขึ้นครับการที่ว่า เรา ติดหน่วงแม่เหล็กมันไม่เกี่ยวกับว่าตีเก่งไม่เก่งนะครับ การตกปลาเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องว่าต้องตีเก่งคนตีไม่เก่งก็ตกปลาได้ เพราะปลามันเป็นเกมกีฬาครับ เราแค่ตกให้มันสนุก ไม่ใช่ ไปตกปลาแล้วมานั่งแก้สายฟู่อยู่อันนั้นมันไม่สนุกหรอกครับมันไม่สนุกทำไงก็ได้ให้มันตกปลาแล้วสนุกเพราะจริงๆแล้วอ่ะ บางคนอ่ะไปตก ได้ปลาก็ไม่ได้เอาขึ้นน้ำด้วยซ้ำก็ปล่อยได้แล้วก็ปล่อย เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นหรอกครับว่าอุ้ยกูต้องตีเก่งตีเซียนตีเนียนใช้นิ้วเลียที่ไปติดทำไมหน่วงไม่ลุงไม่ลาขนาดรอกราคา เป็นหมื่นเป็นหมื่น20,000เขายังทำหน่วงไม้เลยครับเพื่อน <laughs> เปลี่ยนความคิดใหม่ได้แล้ว มันไม่ใช่มือเก่ามือใหม่ อย่างสมมติว่าผมซื้อรอกหยดน้ำอ่ะ คุณตีเก่งตีเซียนตีเนียนทำไมต้องดูว่าระบบหน่วงรุ่นไหนรุ่นไหนดี นั่นแหละครับ คือคนเราอะตกปลาต้องตกให้สนุก ไม่ใช่มานั่งแก้สายฟู่ หรือต้องมาคอยเลียสปูนอยู่ ถ้าเกิดเลียไม่ทันก็ฟู่อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ คนละเรื่องกัน นู่นโอ้ลงกลางถุงเลย โอเคนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วย สำหรับ2ตัวนี้ก็จะ ส่งกลับให้เจ้าของครับวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วผมจะมาเทสแบบนี้ทุกตัวนะครับ เพราะว่าการติดหน่วงแม่เหล็กเนี่ย เราจะไม่มีปุ่มให้ตั้งเหมือนที่มาจากโรงงาน เพราะฉะนั้น เราติดเสร็จเราต้องมาตั้งโดยการตีว่ามันลื่นพอไหมหรือมันหน่วงพอไหม โดยการเทสทุกตัวครับเพื่อนๆสบายใจได้ เพราะทุกตัวที่ผมส่งไปนี่คือผมตั้งให้แล้ว ในเคสเนี้ย ตัวเนี้ยมันอาจจะ ตีได้ 80-90 ทำไมมันไม่ไป100กว่าเหมือนตัวนั้นนะ ก็ตัวนี้มันมีหน่วงเม็ดลาอยู่แล้วนะครับเพื่อน ถ้าเกิดอยากให้มันลื่นไปกว่านี้ก็เอาเม็ดลาออก พอเอาเม็ดลาออกทีนี้เราลื่นจัดประหลัดบอกครับผมจะบอกให้เพราะมันจะเหลือเฉพาะหน่วงแม่เหล็กอย่างเดียว แล้วซึ่งผมก็ใส่ไว้แค่2เม็ดนั่นแหละ รับรองว่าคุณอาจจะต้องได้ใช้นิ้วเลียสปูนแน่นอน <laughs> ตอนนี้คือมันไม่ได้เลียเพราะมันมีหน่วงเม็ดลาอยู่ด้วย เนี่ยก็เลยตีสบายนะ เห็นไหม แต่ถามว่า มันตีออกไหม มันก็ออกในระดับหนึ่ง แต่จะให้มันออกลื่นปื้ดลื่นปื้ดมันเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าเกิดเราทำงาน สองระบบ พร้อมกันมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เนี่ยถ้าผมลองเอาเม็ดลาออก มันจะลื่นกว่านี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Fishing by Style WS ด้วยครับเพื่อนสวัสดีครับเพื่อน